สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการ์ดแมงทองหรือ Golden Thief Bug ล้วนๆครับว่าการ์ดใบนี้เนี่ยควรมีติดอยู่ใน ID ของคุณหรือเปล่านั่นเองครับถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปฟังกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ Pay2Win TopUp ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน Pay2Win TopUp ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
ในช่วงที่ผมอัดคลิปอยู่นี้นะครับก็จะเป็นช่วงที่ตัวเกมเนี่ยมี rate up ของการ์ดแมงทองนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงความคุ้มค่าในการเปิดก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูความสามารถของมันว่ามันมีประสิทธิภาพแค่ไหนนั่นเองนะครับเริ่มจากตัวการ์ดก่อนนะครับคือตัวการ์ดเนี่ยมันเป็นการ์ดส่วนโล่นะครับที่ กันเวทได้ถึง 50% ก็คือง่ายๆแหละได้ M Damage Reduct 50% นะครับแล้วก็เวลาที่เราใช้ skill เนี่ยเราจะโดนผลาญ SP เพิ่มขึ้น 100% นะครับก็คือใช้ SP ในการจ่าย skill มากขึ้นนั่นแหละนะครับพูดถึงความน่าเปิดของ rate up นะครับส่วนตัวผมมองว่ากลางๆแบบเฉยๆเลยจะเปิดก็ได้ไม่เปิดก็ได้นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการ์ดแมงทองเนี่ยราคาฟลอร์ของมันเนี่ยอยู่ที่ 250 ล้านครับทุกคนซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่แบบดวงซวยๆแบบต้องเปิดตัวเนี้ยการันตี 2 รอบขั้นต่ำนะคุณจะต้องใช้เงินเนี่ย 300M นะครับหรืออาจจะเกินกว่านั้นอีก 30-40M ได้เลยขึ้นอยู่กับราคา mini boss ค่าย่อยค่าอะไรอีกนะครับ ดวงซวยเนี่ยแพงกว่าราคาฟลอร์ด้วยซ้ำนะครับข้อดีเดียวของการเปิดได้ก็คือคุณจะได้ max เลือด 112 ซึ่งก็ไม่ได้เยอะมากพูดกันตามตรงก็ไม่ได้เยอะมากมันก็หาเอาจากจุดอื่นได้เยอะนะครับ max HP นะครับก็เลยมองว่าเรื่องของความน่าเปิดเนี่ยคือคุณไม่ต้องเปิดก็ได้หรือคุณพร้อมคุณก็ค่อยไปดึงจากตลาดมาก็ได้เพราะในอนาคตเนี่ยมันก็จะออกมาบ่อยนะครับเพราะตัวแมงทองเนี่ยเข้ามาอยู่ในตัวของตู้โนแลนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเดี๋ยวเล่นกันเยอะๆมันก็มีคนเปิดได้เรื่อยๆก็มาลงขายกันนะครับเพราะนั้นผมคิดว่าไม่ต้องซีเรียสว่าจะต้องเปิดในช่วงของ rate up นั่นเองนะครับผมทีนี้ก็จะมีประเด็นกันอยู่นะครับผมเรื่องที่ว่าเฮ้ยระหว่างนะครับการ์ด Root นะฮะหรือว่า Pumpkin Soul Down นะครับตัวเนี้ยครับมันได้ M Reduction เนี่ย 20% นะครับแล้วถ้าบวก 12 โล่ได้เนี่ยก็จะได้อีก 5% ก็คือ 25% นะครับกับการ์ดแมงทองนะครับที่กันได้ถึง 50% ซึ่งเป็นเท่าตัวของการ์ด Pumpkin Soul หรือว่าการ์ด Root Down แต่มีข้อเสียคือ SP บวก 100% เนี่ย อันไหนมันจะ work กว่ากัน อันไหนมันจะดีกว่ากันในมุมมองของการเล่นจริงๆนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูเรื่องของการลด damage ก่อนละกันว่ามันต่างกันขนาดไหนครับ โอเคครับ และนี่ก็จะเป็น live stream นะครับที่ผมได้ live stream ไปในช่วงเช้าวันที่ 10 พฤษภาคมนะครับผมก็มีเพื่อนๆคนดูหลายๆคนเนี่ยเข้ามาช่วยกันให้แบบลอง test ดูนะครับ ก็อันนี้ผมจะยกตัวอย่างจากที่ผม test กับคุณเฟกละกันนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างเห็นเป็นตัวเลขชัดเจน ตรงนี้นะครับที่เปิดให้ดูอยู่นะครับ ตอนนี้ผมใส่เป็นการ์ด Pumpkin Soul Down หรือว่า Root Down นะครับ แล้วก็ให้คุณเฟกเนี่ยยิงตัวของ Treta Vortex เข้ามานะครับ damage เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 462K นะครับนี่คือความสามารถของตัว Root Down ที่เราใช้กันปกตินะครับทีนี้ผมก็ได้แมงทองมาแล้วเนี่ย ผมก็เลยเอาแมงทองมาใส่นะครับผมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นจาก 462K นะครับที่เราโดนเนี่ยเราจะโดนเหลือเท่าไหร่ครับเดี๋ยวเรามาดูคำตอบตรงนี้กันเลยนะครับ ใครที่ได้ดูไลฟ์แล้วอาจจะเห็นไปแล้วนะครับ แต่ว่าคนที่เพิ่งดูคลิปนี้นี่ฮะ 365K เท่านั้นนะครับผมก็คือง่ายๆลดมา 100,000 นะครับ ลดมา 1 ใน 4 นะครับ อารมณ์เหมือนเราใส่การ์ด ไอตัวเนี้ย2ใบเลยทีเดียวนะครับ เพราะนั้นในแง่ของการลด damage เนี่ยแมงทองเนี่ยทำได้ดีมากนะครับมันทำได้ดีที่สุดแล้วกับการกันสายเวทนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูในแง่ของการใช้ SP กันบ้างนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้นะครับผมใส่เป็นการ์ด Root Down อยู่เวลาผมกด buff รวม1ทีเห็นไหมครับ SP เนี่ยจะลดไปแค่ประมาณแบบนิดเดียวประมาณ 5% นะครับ แต่เดี๋ยวดูนะครับเมื่อเราเปลี่ยนเป็นการ์ดแมงทองเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นนะครับผมจากที่ SP เนี่ยลดแค่แบบนิดเดียวนะฮะเดี๋ยวดูครับตอนเปลี่ยนเป็นแมงทองว่าเป็นยังไงครับโอเคครับตอนนี้เปลี่ยนเป็นแมงทองแล้วกด buff ปุ๊บเห็นไหมฮะว่า SP เนี่ยมันลดมาเท่าหนึ่งเนาะจากแบบลด 5% ก็กลายเป็น 10% นะครับก็ดูยังไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่า worst case จริงๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูฮะโอเคครับและนี่คือจุดที่เราจะเสี่ยงที่สุดกับการใช้แมงทองนะครับนั่นก็คือคอนเทนต์ PVP 6 vs 6 นั่นเองนะครับแน่นอนครับในคอนเทนต์นี้นะครับสิ่งที่เราจะเจอกันบ่อยๆเลยนะครับคือฝั่งตรงข้ามเก็บได้บอลสีเหลืองและสีน้ำเงินพร้อมกันนะครับจะโดน debuff Mana Burning ครับซึ่งมันจะทำให้ศัตรูเนี่ยใช้ SP เพิ่มขึ้น 200% นะครับแล้วก็จะเสีย MP 1% นะครับคือลำพังแค่โดน debuff นี้แย่อยู่แล้วนะครับพอเราใส่แมงทองแล้วกด buff 1ทีปุ๊บดูสิฮะ SP ที่ลดไปเนี่ยแค่ rebuff นะครับแค่ rebuff รวมทีเดียวเนี่ยก็ลดไปประมาณ 30% ได้แล้วนะครับซึ่งมันลดเยอะมากๆนะแล้วเวลาเราจะทำอย่างอื่นเนี่ยอย่างปลูกต้นไม้ทีนึงอีกทีนึงครึ่งหลอดละนะฮะหรือเราจะกด skill heal skill อย่างอื่นเนี่ยมันจะ โดนหนักมากดูดิฮะการจะ regen กลับมาทันได้โอ้โหจ่าย skill ทีนึงเนี่ยโดน SP กันหนักมากๆเลยนะครับผม เพราะนั้นอันเนี้ยเราก็ต้องคิดละว่าถ้าเราเล่น 66 แล้วเราเจอสถานการณ์คับขันอย่างนี้เราไม่มี SP เล่นเราก็ช่วยเพื่อนไม่ได้นะครับก็จะทำให้เราเนี่ยเล่นยากมากๆนั่นเองนะครับผมในเคสเนี้ยจะเป็นเคสที่แย่ที่สุดของการใส่แมงทองนะในเรื่องของการซับ damage เนี่ยมันโอเคแหละนะครับมันโดนเบาจริงแต่ว่าเราก็ถ้าไม่มี SP เล่นน่ะเราก็แย่มากๆเหมือนกันทำให้ผมมองว่าสำหรับอาชีพพระนะไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่นะครับกับการใส่แมงทองในการเล่น 6v6 นะนะครับเพราะว่ามันโดนหนักครับแล้วมันก็ไม่ได้มี skill ที่แบบเติม mana ได้เร็วเหมือนกับพวกเซกหรือพวก Genetic อะไรแบบนี้นั่นเองนะฮะถ้าเราอยากจะใส่แมงทองจริงๆเราก็ต้องลบจุดบอดตรงนี้ให้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งว่าเราจะลบจุดบอดตรงนี้ยังไงนะครับดูสิฮะ SP เหลือประมาณนี้กด buff รวมไม่ได้นะครับแล้วดู SP ที่โดนไปครับ324เนี่ยบวกไปอีก962นะครับผมคือมันใช้มากกว่าเดิมถึง3เท่า4เท่าเลยนะครับอันนี้ก็เลยเป็นอาการที่ค่อนข้างหนักครับโอเคครับเรากลับมาในเกมกันนิดนึงนะครับทีนี้ถามว่าแมงทองเนี่ยสรุปมันน่าเปิดไหมนะครับในมุมมองผมนะถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ชอบเล่น Guild War เป็นหลักนะแมงทองเนี่ยถือว่าโอเคมากนะครับถือว่าโอเคแบบดีเลยนะครับเพราะว่าใน Guild War เนี่ยมันจะมีพวกหางบ้านกิลเนาะที่สามารถเด้ง SP ได้ทุกวินาทีหรือว่าใน War เนี่ยเราสามารถปั๊มได้นะครับเราปั๊มยาได้เราก็จะไม่ได้เป็นห่วงมากเรื่องของ SP และอีกอย่างครับใน War ไม่ได้มี debuff เหลืองฟ้าแบบที่เราเห็นใน 66 นะครับที่เราจะต้องใช้ SP มากขึ้นไปกว่านี้แล้วนะครับเพราะนั้นใน War เนี่ยผมมองว่าดีมากถ้าเกิดว่าณปัจจุบันที่ทุกคนเล่นเนี่ยตัวสายเวทยังเป็น meta อยู่หรือว่ายังมี Impact กับการเล่นอยู่นะครับอย่างณปัจจุบันเนี่ยคือ Paladin Impact ใช่ไหมแต่ว่าเราเล่น Priest เนี่ยเราจะโดน Paladin ช้ากว่าเพื่อนอยู่แล้วส่วนใหญ่ที่เราจะโดนเราก็จะโดนพวก Wizard ที่มันยิงไกลๆเข้ามาเนี่ยโอเคเราก็ใส่แมงทองเนี่ยมาช่วยลด damage ตรงนี้ได้ค่อนข้างดีนะครับหรือแม้แต่อนาคตที่จะมีสายเวทแรงๆมาอย่างเช่นพวก Hunter สาย trap นะครับหรือว่าจะเป็น Shadow Chaser สาย Auto Spell เวทหรือจะเป็น Bard Dancer อะไรอย่างเงี้ยแมงทองเนี่ยมันก็ยังสามารถทำหน้าที่ตรงนี้ต่อไปได้นะครับเพราะฉะนั้นใน War เนี่ยผมให้เลยว่าแมงทองเนี่ยโคตรดีแต่ว่าใน 66 เนี่ยอาจจะขึ้นอยู่กับบางอาชีพนะครับคือบางอาชีพเนี่ยโอเคใส่ได้เติม SP เองได้หรือว่ายอมถอดพวกของกันสถานะเพื่อไปใส่ของที่มันมีผลกับการเด้ง SP หรือทำให้ Max SP มากขึ้นเนี่ยอย่างนั้นก็ใส่ได้นะครับยกตัวอย่างอย่างเช่น Genetic เนี้ยGenetic เนี่ยมี MP Potion นะครับที่สามารถเด้งให้กับตัวเองได้ นะครับหรือว่าจะเป็นพวกเสกอะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถที่จะใช้ตัวของการ์ดแมงทองได้นะครับค่อนข้างที่จะดีสำหรับพระเนี่ยผมมองว่าเราไปใส่เป็นพวกการ์ดมายาไปเลยจะดีกว่าเพราะว่าเราเนี่ยฟื้นฟูนะฟื้นฟูตัวเองได้เราเด่นด้านการฮิลนะครับเด่นด้านการฮิลแล้วก็เอาตัวรอดระดับหนึ่งอยู่แล้วแต่ถ้าเราไม่มี SP เล่นเนี่ยการเอาตัวรอดของเราเนี่ยมันก็จะต่ำลงถ้าเราใส่มายาไปเลยนะครับเราอย่างน้อยเราก็เคาน์เตอร์เขาได้เขาจะได้แบบเฮ้ยต้องมีความกลัวต่อเราบ้างนะฮะแบบว่าไม่ใช่ใส่แมงทองไม่เป็นไรยิงเบาฉันก็ยิงไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเราใส่มายาโอเคอย่างน้อยเลือดเขาก็ลดบ้างเพื่อนเราอาจจะมาเก็บงานต่อได้หรือโอเคมันอาจจะโดนคนอื่นที่เดินผ่านมาตีตายได้นะครับเลยมองว่าถ้าเป็นพระเนี่ยแล้วเน้นการเล่น 6-6 เป็นหลักเนี่ยไปเลือกใช้พวกมายาดีกว่านะครับหรือถ้าไม่มีการ์ดบอสเนี่ยผมว่าก็ใส่เป็นพัมกินโซดาวไปเลยก็ได้เช่นเดียวกันไม่จำเป็นจะต้องหาแมงทองมากแต่ถ้าเป็น Guild War โอเคผมแนะนำนะครับสำหรับแมงทองโอเคเลยนะแล้วก็แมงทองเนี่ยต่อให้เรามีติดตัวไว้1ใบเนี่ยก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าอย่างน้อยนะครับมันก็ยังฝากสมุดได้ M Reduct ถึง 5% นะครับซึ่งมันก็เป็นจำนวนที่ค่อนข้างเยอะ 5% นี่ถือว่าสูงนะครับสำหรับการฝากสมุดนะแต่ถ้าจะให้แบบเปิด2ใบเพื่อแบบใช้1ฝาก1เนี่ยผมก็มองว่าอาจจะสิ้นเปลืองเกินไปครับแล้วสำหรับคนที่โอเคฉันไม่ได้สนใจพวก Guild War ฉันไม่ได้สนใจพวกคอนเทนต์ PVP 66 นะครับเล่นแต่ PVE ลงดันนะครับบอกเลยว่าใบนี้เนี่ยข้ามไปได้เลยนะครับก็คุณก็แทบจะไม่ได้ใช้นะครับไปใช้การ์ดอื่นงูดงงูดำนะครับการ์ดซีเนียเพิ่มเลือดอะไรอย่างเงี้ยจะดีกว่านะครับเพราะว่าการ์ดใบนี้เนี่ยมันจะเอาไว้กันเวทเป็นหลักๆเลยนะครับแล้วการเล่นคอนเทนต์ PVE เนี่ยมันไม่ได้มีแค่เวทเนาะส่วนใหญ่มันก็มีผสมกันมาบ้างนะครับเราเลือกอันที่มันแบบเป็นการเพิ่มเลือดไปเลยหรือว่ากันที่มันเยอะๆไปเลยดีกว่านะครับแบบกันบอสไปใส่แบบพวกอารมณ์อลิสอะไรแบบนี้ก็จะช่วยได้โอเคครับและนี่ก็เป็นบทสรุปของการ์ดแมงทองที่ผมได้สรุปมาให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับเพื่อนๆมีคำถามตรงไหนยังสงสัยอยู่อีกเกี่ยวกับการ์ดใบนี้นะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์ถามกันเข้ามาได้เลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนครับผมว่าตัวคุณนั้นชอบเล่นแบบไหนนะครับผมชอบเล่น 66 ชอบเล่น Guild War หรือชอบเล่นคอนเทนต์ PVE ก็ลองเลือกใช้กันดูนะครับผมว่าจะเปิดหรือเปล่านะครับสำหรับการ์ดแมงทองอนาคตยังมีการ์ดดีๆอีกเพียบสำหรับอาชีพพระนะครับผมนะไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ได้เปิดนะครับก็หวังว่าจะถูกใจทุกคนกันนะครับถ้าชื่นชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Junqko ได้ทำคลิปของเกม ROM Classic ต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ